สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องที่กำลังติดตามช่องปู่เยี่ยมพารวยอยู่นะครับ อ่ะมาเจอกันอีกครับหลังหวยออกนะครับผม หลังหวยออกไปแล้วออกตัวไหนกันล่ะครับผม โชว์ให้ดูหน่อยได้ไหม <laughs> ได้ครับผม ช่องปู่เยี่ยมพารวยก็ มีเข้ามีหลุดแล้วครับแต่ละสูตรแต่ก็เข้าอยู่สูตรสองสูตรสามสูตร นะพอได้เห็นเม็ดตัวเลขสวยๆนะฮะ อ่ะเราก็มาตามกันต่อเลยนะ ลมก็พัดดีเหลือเกินนะฮะ อ่าเรามาทวนกันหน่อยตัวที่มันออก ออกไปแล้วนะครับผมหกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หก มาแบบม้ามืดนะฮะ เลขหน้าก็หนึ่งห้าแปด นะครั้งที่สองก็ศูนย์สามเจ็ดเลขหลังก็หกศูนย์หก ออกเหมือนรางวัลที่หนึ่งเลยนะแล้วก็เจ็ดเก้าเก้านะฮะ อ่ะมาแรงแซงทางโค้ง อ่าเรามาดูว่า เลขมิสเตอร์ Y ชี้เป้าเป็นยังไงนะฮะ มิสเตอร์ Y ชี้เป้าเป็นยังไง ก็สี่แปดสี่หกหกเก้าเลขล่างออกห้าศูนย์เราก็เขียนเก้านี่แหละนะ เขียนเป็นกลุ่มๆนะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะเป็นแบ่งกลุ่มกัน หกตัวนี่จะต้องมาตัวใดตัวหนึ่งนะฮะหนึ่งตัว สามสี่แล้วก็ต่อห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เลย ทางนี้ก็จะมาหนึ่งตัวนะ แต่ว่าหกศูนย์มีสองตัวนะฮะอ่าดู อ่าหลักสิบ หลักสิบเขียนไว้พร้อมนะนี่นะหลักสิบ เก้าศูนย์หนึ่งสอง หลักหน่วยห้าหกเจ็ดแปดนะจะต้องมาตรงนี้เลขล่างจะต้องติดสี่ห้าหก บางทีมันติดล่างด้วยนะ อ่าถ้าวายนะ เอาวายมาจับถ้าเราไม่เอาวายมาจับเนี่ยดูไม่ออกเลยนะว่า ตัวเลขจะไปตัวไหน ดูไม่ออกจริงๆนะ แต่ถ้าวายจับนี่ จะอยู่หมัดนะ แล้วใต้ตัวเลขผมจะเขียนอักษรว่าสอสอ สอสอนี่หลักสิบนะฮะนอนอนี่หลักหน่วยนะสอสอหลักสิบนะฮะ เก้าศูนย์หนึ่งสองเนี่ยเก้าศูนย์หนึ่งสองเป็นหลักสิบเขียนกำกับมันไว้ ห้าหกเจ็ดแปดเป็นหลักหน่วยก็เขียนกำกับมันไว้กำกับมันไว้นะเก้าศูนย์ตัวนี้ตัวเดียวกันนะ มันเป็นได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยแต่ว่ามันยืนหลักสิบก็เขียนหลักสิบไว้นะ อ่าทีนี้เราก็จะประกบกันเราก็จะรู้แล้วว่าจะประกบไปแนวไหนนะเพราะว่า หลักสิบหลักหลักหน่วยมันยืนตัวไว้แล้วนะฮะ อ่าถ้าหนึ่งสองนะ ก็ต้องเป็นหลักสิบแล้วมาใส่ห้าหกนี่ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะหลักสองก็ สองห้าสองหกสองเก้าสองศูนย์นะฮะ หลักเก้าหลักเก้าศูนย์ก็เป็นหลักสิบนะฮะมันมาจากตรงนี้นี่เห็นไหมเก้าศูนย์ตรงนี้ มันมาเป็นหลักสิบก็เก้าห้านี่เก้าห้าก็มาทางนี้แหละนี่นะ เก้าห้าเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์หกนี่เขียนไว้แล้ว หลังจากนั้นก็ อ่าลองไว้ไว้ยืนแล้วก็ ไว้อะไรล่ะไว้ก้งโค้งไว้นั่งหรือไว้อะไรดี อ่าเรามาดูนะ ตัวนี้จะโผล่เฉพาะเจ็ดแปดนะเจ็ดแปดเป็นหลักหน่วยข้างบนโผล่ เก้าศูนย์เป็นหลักสิบสามสี่ก็หลักสิบเหมือนกัน สอสอเหมือนกัน นะฮะ ก็ได้ที่เก้าเจ็ดเก้าแปดนี่เห็นไหม มาทางนี้นะเก้าเจ็ดเก้าแปดศูนย์เจ็ดศูนย์แปด สามเจ็ดสามแปด สี่เจ็ดสี่แปดเนี่ยเอาลงมาทางนี้นะฮะ อ่าทีนี้เรามาดูตัวเลขกันนะฮะ ก็เข้าเป้านะครับผม เข้าเป้าของมันนะมิสเตอร์ Y อันนี้จะจับหลายตัวไว้ซะก่อนนะน้อยตัวค่อยจับทีหลังเนี่ยเข้าเป้าที่ศูนย์หกนะฮะ เลขล่างสี่ห้าหก อ่าไม่หลุดนะเลขล่างสี่ห้าหกก็มาติดหนึ่งห้านะ เห็นไหม จะเห็นว่ามิสเตอร์ Y ชี้เป้านี่เข้าทั้งบนทั้งล่างได้นะฮะ เป็นอย่างนั้นนะอ่างวดที่ผ่านมานะงวดนี้งวดนี้งวดนี้ อ่างวดนี้งวดนี้งวดนี้ทำให้ดูแล้ว วันนี้ก็เขียนเหมือนเดิมแหละครับ หกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หกเลขล่างหนึ่งห้าก็ตั้งที่หลักหกกันแบ่งเป็นกลุ่มพร้อมเนี่ยหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่า หลักสิบ หลักสิบก็หกเจ็ดแปดเก้า หลักหน่วยก็สองสามสี่ห้านะฮะ อ่าเอามิสเตอร์ Y วางลงนะฮะ เอา Y ยืนก่อน มิสเตอร์ Y นี่มันมีขาเดียวนะ มีสองแขนมีขาเดียว อ่าเรามาดูนะฮะ แปดเก้าจะอยู่ที่สอสอหลักสิบนะหกเจ็ดแปดเก้าหลักสิบ หกเจ็ดหลักสิบนะ หกเจ็ดแปดเก้าสองสามหลักหน่วยเราก็เขียนนะแปดมานี่เก้ามานี่นะฮะ แปดสองแปดสามเก้าสองเก้าสามนะ หกก็มาที่สองสามได้นะหกสองหกสามเจ็ดสองเจ็ดสามมาทางนี้ได้นะฮะ อ่ะ แปดเก้าหกเจ็ดแปดเก้านะแปดเก้าหกเจ็ดนะเพียงพอแล้วนะมาถึงตรงเนี้ย เลขหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัว เจ็ดตัวจะต้องมีหนึ่งตัวแน่ๆที่มันออกนะอยู่ในนี้แหละ นะฮะ อ่าเรามาดูเลขล่างนะ นี่นี่เลขล่างหนึ่งสองสามนะ ธรรมดาเอาแค่หนึ่งสองสามพอนะแต่ปู่เยี่ยมเขียนไปสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่จะต้องมาล่างนะ ตัวไหนที่ติดหนึ่งสองสามสี่นะไปล่างได้นะหนึ่งสี่หนึ่งห้า ศูนย์สี่เจ็ดสี่หกสี่ศูนย์ห้าเจ็ดห้าหกห้านะ สองก็เจ็ดสองหกสองเก้าสองแปดสองสามก็จะแทบหมดทุกตัวเลยนะ เนี่ยมันมีติดได้ทั้งล่างทั้งบนนะ นี่นะ หลักแปดก็ได้แปดสอง หกเจ็ดแปดเก้านะพอมาถึงจุดนี้ เพียงพอแล้วนะครับที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดที่จะได้ตัวเลขในชุดบนนะ หรือจะมาออกในชุดนี้นะฮะ ชุดข้างล่างนี่นะมีหกเจ็ดเหมือนกัน ก็มีหกสี่หกห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้า แต่ยังไงผมว่าอยู่ข้างบนแน่ๆนะฮะ อ่ะตัวที่ท่าจะมานะฮะลองวงกลมกันลองดูนะฮะ ลองลองวงกลมกันลองดูอ้าวจับลงทางด้านนี้ หกเจ็ด สี่ห้า อยู่มุมนี้ศูนย์หนึ่ง สี่ห้า ถ้าตั้ง แปดเก้า หกเจ็ด แปดเก้าสองสาม อ่าถ้าแปดกับเก้ามาก็ไม่พ้นแถวนี้ละฮะ แปดสองแปดสามเก้าสองเก้าสาม นะครับผม จะอยู่ประมาณนี้ในชุดบนนะฮะ สำหรับชุดล่างเราก็เอาตัวเลขที่ติดหนึ่งสองสามสี่นี้ไว้ นะฮะ จะติดชุดไหน เป็นมิสเตอร์ Y ชี้เป้านะฮะ ซึ่งในเลขสูตรนี้มิสเตอร์ Y ชี้เป้านะ ก็เข้านะครับผม ในงวดที่แล้วก็เข้าเหมือนกัน เข้าที่ เข้าที่หนึ่งศูนย์หกนะฮะเข้าสามตัวบน เดี๋ยวหลังจากชุดนี้ก็จะทำสามตัวบนให้ดูนะฮะ ว่ามิสเตอร์วายชี้สามตัวบนได้แค่สี่หางครับผม เข้าชุดโต๊ดได้เข้าชุดตรงได้ เข้าโดยบังเอิญมาสองสามงวดแล้วแหละงวด เจ็ดศูนย์สามก็เข้างวดนี้ก็บังเอิญเข้านะฮะ มิสเตอร์วายจับสามตัวบน จับลองดูแล้วนะฮะก็ไปดูในคลิปเก่าๆนะครับผม อ่าให้พอเป็นแนวทางนะครับผม อืมทำให้ดูไปอย่างนั้นแหละนะฮะไม่มีอะไรมากนะครับผม อ่ะอำลาพาจากกันเท่านี้นะฮะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ร่ำรวยกันนะครับผม